นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ดี พูดตามพ่อเด้อพูดตามพ่อ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม วันนี้ จะมาทำอะไรครับ
มาขอขมาช้างค่ะเนื่องในวันพระ
วันพระ ทำไมต้องมาขอขมาช้างเพราะอะไร
เพราะ ล่วงเกิน
สิ่งที่เคยล่วงเกินประมาทพลาดพลั้งต่อช้างเนาะ
ครับ
เพราะว่า
มา
เขาเป็นสัตว์ใหญ่
อโหสิกรรมให้กัน
ช้างก็มีบุญคุณต่อเราเนาะ
ครับ
ครอบครัวของเราถ้าไม่มีช้าง ก็ไม่มีคนรู้จักเราใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่มี ความเป็นอยู่ที่ดีเหมือนทุกวันนี้เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้ววันพระทุกวันพระนะครับ ครอบครัวของเราก็จะมา ขอขมาช้างทุกเชือกนะครับของเรา สิ่งที่ พวกเราได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินเขา ไม่ว่าจะด้วย กายวาจาใจนะครับต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการประมาทล่วงเกินพลาดพลั้งเขา ก็จะมาขออโหสิกรรม ให้เขาอโหสิกรรมให้เรานะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม เราจะเริ่มที่พ่อใหญ่นะครับเพราะว่าพ่อใหญ่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการขอขมาช้างนะครับ
สาธุสาธุสาธุเด้อพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เอ้ยไงในวันพระเด้อในคนเจ้าบุญแต่งไงดอกดาวเรือง จูกราบสบัดธรรมาวังเด้อในพ่อใหญ่เอ้ยในสิ่งที่คนเจ้านะครอบครัวบุญลงเกินวางต่างๆนานาเคยต่ำเคยจัดเคยจีเคยวาบัวต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างก่อนเจ้าสารโหสิกรรมจะดิ่งกันเห็นกัดกรรมตัวขโนเด้อพ่อใหญ่เอ้ยในสารบารมีมังก็ดูแลขวัญดูแลเจ้ายิบนาก็อ่อนเกิดบารมีแผ่ไพศาลยิบนาก็ เกิดมาเอฟซีนฮักนหอมมักนยกเด้อเลยเน่ยิบนาก่อนชนะศัตรูโมมานเจนเจบะเจระเปรมงกวยจอบสันปัว อ่อนก็เจ้า ปืนจีแห่งานแห่การก็คือเสียงโด่งดังที่ทั่วโลกทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักรนั่นแน่ เนี่ยพ่อใหญ่เน่ อ่อนเกิดมหาเสน่ห์ยิบนาก็มีแต่คนรักคนหลงคนนิยมชมชอบคำคูณจิงเงติเงิมเด้อแน่สิ่งที่กันเจ้าเคยลงเกินประมาทพลาดพลั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านจู้กับสารโหสิกรรมยิงกันเวรกันกรรมต่อขนอเด้อก่อนเจ้าขอขมาลาโทษเด้อพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เน่ ก่อนเจริญพรก่อนเจ้าเด้อวาจาวาคาเกิดมังมีแต่สิ่งความสุขความเจริญเด้อพ่อใหญ่เนี่ยคำคูณคำคูณคำคูณเด้อโกจอบสมปว่าสิ่งแง่ปลมนะตะลุพนะตะดื้อเด้อคำคูณจิงเงติเงิมเด้อพ่อใหญ่สาธุสาธุสาธุอ้าว ไป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ดี พูดตามพ่อเด้อพูดตามพ่อ สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
น้องสาเอ้ย
น้องสาเอ้ย
งั้นในวันพระใด
ในวันพระใด
ก่อนเจ้า
ก่อนเจ้า
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง
จู สะบัดสมามองเด้อ
จูสะบัดสบามองเด้อ
ถอยไปอีกนิดนึงก็ได้ลูกน้องขอกิน เฮ้ย สิ่งที่ก่อนเจ้า
สิ่งที่ก่อนเจ้า
เคยบึนล่วงเกินมอง
เคยบืนเรื่องเกินมอง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
กายก็ดี
กายก็ดี
วาจาใจก็ดี
วาจาใจก็ดี
ที่บึนประมาทพลาดพลั้ง
ที่บืนประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกินมองเด้อสา
ล่วงเกินมองเด้อสา
ให้ขอขมาลาโทษมองเด้อสาเด้อ
ให้ขอขมาลาโทษมองเด้อสา
อ่อนมอง อ่อนมองกัวจะออบสัมปอ
อ่อนมองกลัวจะออบสัมปอ
กูอาจาเอ็ม
กัววาจาเอ็ม
เสียนง่ายๆปลมหน้าตะลัว
เสียนง่ายๆปมนาตาลัว
ปลัวหน้ากระดึเด้อ
บัวนากาดึเด้อ
คำคูณเด้องาเด้อ
คำคูณเด้องาเด้อ
เด้อนางสาเด้อ
เด้อน้องสาเด้อ
สาธุ
สาธุ
มาหอมน้องหน่อยหอมน้องหน่อยหอมน้องหน่อย หอมจุ๊บก่อนพี่ฟิล์มจุ๊บก่อนมันพระพี่ฟิล์มมาขอขมาอ่ะ อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม ที่ถ่ายคลิปล่วงเกินมา อโหสิกรรมให้พี่ฟิล์มนะ เลี้ยงง่ายโตเร็วๆอุดมสมบูรณ์แข็งแรงเด้อล่ะเด้อเอาจุ๊บอีกจุ๊บอีก อ่ะ วันพระนะครับวันนี้สาธุครับ
สาธุเด้อบารมีเล็กน้อย
งั้นในวันพระใด
ในวันพระใด
ให้บุญนำดอกไม้
ให้บุญนำดอกไม้
เป็นดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง
จุสบัดสมามองเด้อ
ปัสบามองเด้อ
จุขอขมามอง
ขอขมามอง
ที่คนเจ้าบุญจี
ที่คนเจ้าบุญชี
ที่คนเจ้าบุญต่อว่า
ที่คนเจ้าบุญต่อว่า
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
กาย
กาย
ใจก็ดี
ใจก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ย้อนดิ่งกัดเวรกัดกรรมเด้อบารมียักษ์น้อย
แต่อ่อนบุญกอดเวรกัดกรรมด้วยบารมียักษ์น้อย
อ่อนให้เทือที่มองเด้อ
ให้เธอที่มองเด้อ
เทือหัดมอง
เธอให้
ออนมองกล้วยจอบสมปอ
ออนมองตัวจะออบสมปอ
จะดิ่งกะเจ
จะดิ่งกะเจ
ลดเสมะเสตริง
ลดเสมะเสตริง
จะดิ่งพยศเด้อ
จะดิ่งพยศเด้อ
ออนคำออนคูณเด้อโปรเด้อ
ออนคำออนคูณเด้อโปรเด้อ
ก่อนเจ้าขอขมาลาโทษได้แหน่
เจ้าขอขมาลาโทษได้แหน่
จะดิ่งกัดเวรกัดกรรม
จะดิ่งกัดเวรกัดกรรม
สาธุเด้อ อ้าว เข้าไปหอมหน่อย ไปกอดหอมหน่อยเร็ว เอา จุบ จุบก่อน พี่จิจุบก่อน เอา จุบอีก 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 สาธุ สาธุเด้อ มงคลเอ้ย
สาธุเด้อ มงคลเอ้ย
งั้นในวันพระได้แหน่
ในวันพระได้แหน่
ก่อนเจ้าจุสบัดสมามองเด้อ
เจ้าจุสบัดสมามองเด้อ
สิ่งที่ก่อนเจ้าเคยล่วงเกินมอง
สิ่งที่ก่อนเจ้าเคยล่วงเกินมอง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
วาจาใจก็ดี
วาจาใจก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ก่อนเจ้าแต่งดอกดาวเรือง
ก่อนเจ้าแต่งดอกดาวเรือง
จุขอขมาลาโทษ
จุขอขมาลาโทษ
จะดิ่งกัดเวรกัดกรรมเด้อ
จะดิ่งกัดเวรกัดกรรมเด้อ
ให้เถือกัดมะมองเด้อ
ให้ทานกัดมะมองเด้อ
บุญจี
บุญจี
แห่งานแห่การ
แห่การ แห่งานแห่การ
ออนมองคำคูณนังให้เด้อ
ออนมองคำคูณนังให้เด้อ
ออนมองเจริญรุ่งเรือง
ออนมองเจริญรุ่งเรือง
ก็ FC เดอดล
ก็ FC เดอดล
ก็เจ้าภาพที่ติดต่องานเดอดลเด้อมงคลเอ้ย
เจ้าภาพที่ติดต่องานเดอดลเด้อมงคลเอ้ย
สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
เอา ถือพานไปหาช้างหน่อย แล้วก็ตบช้างหน่อย คำคูณเด้อโปรเด้อ สาธุ
ออนมองกัวคำคูณ
ลายกอนลายเจ้า
ลายกอนลายเจ้า
ออกแม่แพลูก
ออกแม่แพลูก
มุดจูเดอดลเด้อสาวเด้อ
มูจูดันดันเด้อสาวเด้อ
หมู่ให้ขอขมาลาโทษมองได้แหน่
หมู่ให้ขอขมาลาโทษมองได้แหน่
สิ่งที่เคยล่วงเกิน
สิ่งที่เคยล่วงเกิน
ต่างๆ นานา
ต่างๆ นานา
อยากกระจัง อยากกระจัง เถือละโหสิกรรมเด้อ
บ้านอโหสิกรรมเด้อ
สาธุเด้อแม่กำไลเอ้ย คำคูณ
เด้อแม่กำไลเอ้ย
อ้าว ไปที่ต้นอ้อต่อครับ ลุกเลยครับ ลุกเลย ต้นอ้อเอ้ย
ต้นอ้อเอ้ย
วันพระถึงแล้วได้แหน่
วันพระถึงแล้วได้แหน่
ก่อนเจ้าจะขอขมาลาโทษ
ก่อนเจ้าจะขอขมา ลาโทษ
สิ่งที่เคยบืนล่วงเกิน
สิ่งที่เคยบืนล่วงเกิน
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
วาจาใจก็ดี
วาจาใจก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
เธอละโหสิกรรม
เธออโหสิกรรม
อย่าดิ่งเกิดเวรเกิดกรรมตัวขนอเด้อ
อย่าดิ่งเกิดเวรเกิดกรรมตัวขนอเด้อ
อ่อนมองกัวจวบสัมปอ
อ่อนมองกัวจะออกสัมปอ
กัวออยจาเอ็ม
กัวออยจาเอ็ม
อุดมสมบูรณ์พูนสุข
อุดมสมบูรณ์พูนสุข
ทุกสิ่งทุกประการเด้อออเด้อ
ทุกสิ่งทุกประการเด้ออ้อเด้อ
อ่ะ สาธุ
สาธุ
ค้ำคูณเด้อละเอ้ย เนี่ย อ่ะ แม่วันจันทร์บ้าง อ่ะ ตัดเอาให้โชคแล้วนั่น อ่ะ โอเค คำสาธุเด้อแม่เฒ่า
สาธุเด้อแม่เฒ่า
ไงในวันพระได้แน่
ในวันพระได้แน่
หมู่ให้กวนเจ้า
หมู่ให้กวนเจ้า
น้องฟิล์ม
น้องฟิล์ม
น้องจิ
น้องจิ
จุขอขมาลาโทษมองได้แน่
จุขอขมาลาโทษมองได้แน่
สิ่งที่เคยบืนล่วงเกินมอง
สิ่งที่เคยบืนล่วงเกินมอง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
วาจาใจก็ดี
วาจาใจก็ดี
เธอละโหสิกรรม
เธออโหสิกรรม
อย่าดิ่งเกิดเวรเกิดกรรมเด้อแม่เฒ่า
อย่าดิ่งเกิดเวรเกิดกรรมเด้อแม่เฒ่า
ก่อนเจ้าขอขมาลาโทษ
ก่อนเจ้าขอขมาลาโทษ
อ่อนแม่เฒ่าอุดมสมบูรณ์พูนสุข
อ่อนแม่เฒ่าอุดมสมบูรณ์พูนสุข
แข็งแรง แข็งแรงเด้อแม่เฒ่า
แข็งแรง แข็งแรงเด้อแม่เฒ่า
สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
อ้าว ไหว้ช้างอธิษฐาน สาธุเด้อ ในวันพระเด้อ แน่ ก่อนเจ้าบืนแต่งดอกดาวเรืองจูสมบัติสมามองเด้อ พลายงามเอ้ย แน่ จุกัวตะไมแน่ กัวจวบตำปอคำคูณเด้อ แน่ สิ่งที่ก่อนเจ้าเคยล่วงเกินมอง ต่อหน้าก็ดี ด้วยกายวาจาใจก็ดี แต่ละโหสิกรรมเด้อ พลายงามเอ้ย แน่ จะดิ่งกัดเวรกัดกรรมต่อขนอเด้อ โปรเด้อ แน่ อ่อนคำอ่อนคูณ อ่อนคูณนางมอนอก็อ่อนกัวจวบตำปอเด้อ แน่ อ่อนกัวจะแอมอุดมสมบูรณ์พูนสุข จะดิ่งกระเจงโดดสมะเสเกง จะดิ่งกระเจงโดดสมูสพวกเนา จะดิ่งไอ้คูณเปิดมาเด้อ โปรเด้อ แน่ อ่อนกัวจวบตำปอกัวจะแอมเด้อ ก่อนเจ้าจะขอขมาลาโทษเด้อ นะครอบครัวแน่ อ่อนมองอ่อนคำอ่อนคูณ อ่อนเกิดชื่อเสียงโด่งดังที่ทั่วโลกทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักรเด้อ พลายงามเอ้ย แน่ ค้ำคูณเด้อ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ พลายงามเอ้ย แน่ เธอบารมีพลายงาม ปกป้องปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวให้เจริญเงิมเด้อ กัวจวบตำปอค้ำคูณเด้อ พลายงามเอ้ย แน่ สาธุ สาธุเด้อ ถือก่อน โอ้ เอา เอานี่ ยืน บนสูง บนสูง ครับผม วันนี้ก็ขอขมาช้างนะครับ วันพระนะครับผม ก็ขอให้ชีวิตครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ยังไงก็ฝากเข้ามากดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้เราเลยนะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม บนสูง ครับผม ครับก่อน เสียง ครับหน่อย ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สาธุเด้อโปรเอ้ย เนี่ย คำคุณ